สาวส้มโอสวัสดีค่ะพบพ้อกับพี่น้องอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวส้มโอมีข้อมูลสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกไม้ป่าและกะไม้ผลมาฝากพี่ฝากน้องจ้าเฮามาเบิ่งว่ามันสิมีข้อดีข้อเสียต่างกันจั่งใดและคนเพิ่นสินิยมปลูกไม้อิหยังมากกว่ากันมารับชมและรับฟังกันเลยจ้า สำหรับไม้ผลนะคะพี่น้องก็สิเป็นไม้ยืนต้นที่ปลูกเพื่อการกินผลหรือว่าขายนะคะพี่น้องคะตัวอย่างก็เช่นบักลำไย บักพร้าว บักม่วง บักทุเรียน ที่สาวส้มโอกล่าวมานั่นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าซึ่งไม้ผลเนี่ยเขาก็สิมักปลูกในสวนเกษตรหรือว่าสวนผลไม้นะคะพี่น้องมีการดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยตัดแต่งกิ่งนะคะผลผลิตที่ใส่ก็สิเป็นอาหารเป็นรายได้หรือว่าเรานำไปแปรรูปก็ได้ค่ะพี่น้องคะ สำหรับข้อดีของไม้ผลนะคะพี่น้องเป็นอาหารและรายได้ให้ผลผลิตกินได้สามารถสร้างรายได้ในระยะยาวค่ะพี่น้องคะใส่ประโยชน์ได้หลายส่วนผลกะกินได้ใบดอกเมล็ดเปลือกบางชนิดกะนำไปเป็นสมุนไพรได้ค่ะพี่น้องคะและลำต้นบางชนิดก็ใส่ไปเป็นฟืนและกะไม้ก่อสร้างได้จ้า อีกอย่างหนึ่งก็คือปลูกครั้งเดียวกินได้หลายปีเลยค่ะพี่น้องจ้าและต้นเพิ่นก็ยังสามารถที่สิซอยให้เป็นร่มเงาแล้วก็เย็นนะคะในบริเวณที่เฮาปลูกซอยลดการใช้พลังงานอย่างเช่นแอร์หรือว่าพัดลมค่ะส่วนข้อเสียของเพิ่นก็คือต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโตนะคะพี่น้องคะส่วนใหญ่นี่เฮาสิใช้เวลาในการดูแลนี่ สามถึงเจ็ด ปีกว่านะคะถึงสิเก็บผลผลิตได้ค่ะไม้ผลก็สิเป็นไม้ที่ต้องการความดูแลสูงนะคะพี่น้องคะต้องการให้น้ำให้ปุ๋ยตัดแต่งกิ่งแล้วก็ป้องกันศัตรูพืชถ้าแม่นเฮาบ่ดูแลให้ดีนะคะผลผลิตที่ออกมามันก็สิน้อยค่ะพี่น้องคุณภาพต่ำเฮาก็สิบ่ได้ผลผลิตตามที่เฮาต้องการจ้าเสี่ยงต่อโรคและแมลงค่ะพี่น้องจ้าปัญหาหลักๆก็คือเพลี้ยแป้งหนอนเจาะผลร่วงง่ายบางครั้งต้องใช้สารเคมีซึ่งอาจสิส่งผลต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมของเฮาค่ะผลผลิตก็สิออกตามฤดูกาลนะคะบ่ได้มีผลผลิตกินตลอดทั้งปีค่ะรายได้ก็อาจสิบ่สม่ำเสมอราคาก็อาจสิมีขึ้นลงตามฤดูกาลค่ะพี่น้องจ้า พื้นที่ที่ปลูกก็ค่อนข้างสิกว้างนะคะผลไม้ส่วนใหญ่ต้องการพื้นที่ที่มากกว่าปกติค่ะพี่น้องถ้าแม่นเฮามีพื้นที่น้อยเฮาปลูกแล้วมันก็สิบ่ได้ผลผลิตตามที่เฮาต้องการในปริมาณที่หลายๆค่ะ ต่อไปเฮาก็สิมาเรียนรู้ถึงไม้ป่ากันนะคะไม้ป่าก็สิเป็นไม้ยืนต้นที่ขึ้นเองในป่าค่ะหรือว่าเฮาอาจจะปลูกเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติก็ได้นะคะพี่น้องคะตัวอย่างก็เช่นไม้สักไม้ประดู่ ต้นยางนา ต้นตะเคียน แล้วก็ต้นพะยุงนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนใหญ่ใช้ประโยชน์ด้านไม้ซุงก่อสร้างแล้วก็เอาไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ค่ะ และไม้ป่าเพิ่นก็ยังช่วยรักษาระบบนิเวศด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ ดูดซับคาร์บอนอนุรักษ์ดินและน้ำด้วยจ้า บ่ได้ปลูกเพื่อกินผลนะคะพี่น้อง แต่บางชนิดก็มีผลที่ให้สัตว์ป่ากินเป็นอาหารค่ะ เฮามาฟังข้อดีของไม้ป่ากันนะคะพี่น้องคะ ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ ดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ปล่อยออกซิเจน รักษาความสมดุลของระบบนิเวศจ้า ป้องกันการพังทลายของดินและน้ำนะคะ เพราะว่ารากเพิ่นนี่สิยึดลดการชะล้างพังทลาย ช่วยเก็บความชุ่มชื้นและก็รักษาต้นน้ำได้ดีจ้า เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ให้ร่มเงาและก็อาหารแก่สัตว์ต่างๆในป่าได้ค่ะพี่น้องคะ ที่สำคัญนะคะพี่น้อง ไม้ป่านี่ยังมีประโยชน์ทางเศรษฐกิจนำค่ะ เนื้อไม้ใช้ไปก่อสร้าง ใช้ไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ บางชนิดนี่ อย่างเช่นไม้สัก ไม้ประดู่ ไม้พะยูง คันตามท้องตลาดก็มีมูลค่าหลายเลยค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็มีคุณค่าทางสมุนไพรและวัฒนธรรมนำค่ะพี่น้อง เปลือกใบรากใช้ไปทำยาได้ ส่วนหนึ่งของภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา ในส่วนของข้อเสียเพิ่นก็มีอยู่ได้ค่ะพี่น้อง ข้อเสียของเพิ่นก็คือใช้เวลาโดนค่ะพี่น้อง กว่าไม้สิโตนี่ใช้เวลาเป็นสิบปีเลยค่ะ ก็บ่เหมาะสมสำหรับคนที่ต้องการผลผลิตเร็วนะคะพี่น้องคะ และในส่วนของไผที่ต้องการที่สิกินผลเพิ่นก็บ่สามารถที่สิให้ผลได้คือไม้ผลเนาะจ้า อันนี้ก็ต้องคิดหลายๆก่อนสิปลูกค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือต้องใช้พื้นที่ในการปลูกหลายค่ะพี่น้องคะ ว่าไม้ผลใช้พื้นที่แล้ว ไม้ป่านี่ใช้พื้นที่มากกว่าได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นต้องการพื้นที่กว้างๆเพื่อสิเฮ็ดให้การเจริญเติบโตได้ยืดยาวค่ะ บ่เหมาะสมสำหรับพื้นที่บ้านหรือว่าสวนขนาดเล็กนะคะพี่น้องคะ แต่ในปัจจุบันนี้ก็คือไม้ป่านี่เป็นไม้เสี่ยงต่อการถูกตัดทำลายนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันมีมูลค่าในบางชนิดค่ะ ถ้าบ่มีการจัดการที่ดีอาจจะถูกบุกรุกตัดไม้ได้นะคะ แล้วก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สัตว์ป่าค่ะ เวลาถูกตัดไปเนาะ เขาจังรณรงค์บ่ให้ตัดต้นไม้ทำลายป่าเพิ่นว่า สัตว์ป่ามันก็สิอยู่บ่ได้ค่ะพี่น้องคะ และสิ่งสุดท้ายเลยที่คนสิปลูกไม้ป่าต้องศึกษาก็คือในเรื่องของกฎหมาย มันก็สิมีไม้ป่าบางชนิดนะคะ ที่มีข้อจำกัดทางกฎหมาย เป็นไม้หวงห้ามอย่างเช่นไม้พะยูงไม้สัก การตัดการปลูกนี่ต้องมีใบอนุญาตด้วยค่ะพี่น้องคะ ก่อนเฮาสิปลูกเฮาก็ต้องศึกษาข้อมูลดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ที่สาวส้มโอหาข้อมูลดีๆมาให้พี่ให้น้องก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์แก่พี่แก่น้องที่กำลังสิปลูกป่าหรือว่าไม้ผลนะคะ คันสิปลูกหยังก็ต้องมีการวางแผนคิดพิจารณาดีๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องใส่ใจ อยากได้ผลเฮาก็ต้องลงแรง อยากประสบผลสำเร็จเฮาก็ต้องใส่ความพยายามค่ะพี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า